สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Tk อีกแล้วนะคะ วันนี้ Tk จะนำประสบการณ์การพาลูกชายไปเรียนว่ายน้ำมาเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกันนะคะ การเรียนว่ายน้ำของน้อง Cooper ซึ่งมีอายุตอนนี้ 2 ขวบกับ 9 เดือนนะคะ เป็นการเรียนว่ายน้ำที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของท่าทางความรวดเร็วหรือใดๆ แต่ว่าเป็นการเรียนว่ายน้ำเพื่อช่วยเหลือตัวเองในยามที่ตัวเองที่จะต้องอยู่ในน้ำหรือว่าจมน้ำจะสามารถทำให้ตัวเองลอยขึ้นมาเหนือจากน้ำได้ยังไง แล้วก็ เป็นการสอนเป็นการเรียนเพื่อให้รู้ว่า safety ของตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วก็ทำอย่างไงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ Tk จะมีภาพประกอบมาให้ดูด้วย นะที่ทำคลิปในวันนี้ขึ้นมาเนี่ยหนึ่งอยากจะพูดให้เป็นประโยชน์นะคะเผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ได้นำลูกไปเรียนว่ายไปมันเป็นสิ่งที่สามารถหัดได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าก็ต้องมีความระมัดระวังให้มากไม่สามารถปล่อยเด็กให้ทำหมายถึงเด็กวัยอะไรประมาณนี้ไม่สามารถปล่อยให้เขาทำได้ด้วยตัวเอง เราจะต้องเป็นคนที่อยู่ในน้ำกับลูก แล้วก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะTk พาลูกไปเรียนทั้งหมดเนี่ย5วัน 5 วันเต็มๆ แล้วก็เป็น 5 วันที่ทำสิ่งเดิมๆเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนถึงวันสุดท้ายเนี่ย Tk ได้มีโอกาสลงน้ำไปกับลูกด้วยนะคะ ลงน้ำไปในที่นี้เนี่ยเพื่อไปทำในสิ่งที่คุณครูเขาสอนมาทั้งหมด 4 วัน เมื่อเวลาเรา ไม่มีคุณครูแล้วเนี่ยเราจะพาลูกเราไปฝึกสอนต่อด้วยตัวเองเนี่ยจะทำยังไงนะคะ หวังว่าคลิปในวันนี้เนี่ยจะเป็นไปจะบอกค่าเรียนว่ายน้ำที่อเมริกาแพงมากเลยนะคะ เรียนแค่ 5 วันวันละครึ่งชั่วโมง ค่าใช้จ่ายในการเรียนอยู่ที่ 250 เหรียญแพงมากเลยแต่ว่าเป็นการเรียนแบบตัวต่อตัวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่อยากทราบว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาสอนให้เด็กช่วยเหลือตัวเองในน้ำเนี่ยทำยังไงก็ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่พอเอา Cooper ลงน้ำไปแล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยที่คุณครูเขาให้ทำเนี่ยก็คือให้เอามือแตะไปที่ขอบสระนะคะ เกาะขอบสระแล้วก็ค่อยๆเดินใช้มือเนี่ยไต่ไต่ไต่ไปเรื่อยๆสิ่งที่จะทำให้ motivate หรือว่าทำให้มันสนุกสนานมากยิ่งขึ้น ก็คุณครูก็จะมีตุ๊กตาตุ๊กตุ่นเต็มไปหมดเลยให้ไต่เอาไต่จากพี่ช้างไปหาพี่ลิง หยิบพี่ลิงได้เอาไปหาพี่นกพี่ปลาอะไรทั้งหลายนะคะ สิ่งหนึ่งที่ เกิดขึ้นกับ Cooper เนี่ยคือเวลาเราไปเล่นน้ำกับลูกเนี่ยเราไม่เคยปล่อยลูกออกจากอ้อมแขนเลยคือเขาจะอยู่ในอ้อมแขนเราแล้วก็กอดคอเราอยู่ตลอดเวลานะคะ สิ่งที่พอไปเรียนปุ๊บเนี่ย เรื่องนึงที่ควรจะอยู่ในหัวเด็กก็คือ เราไม่ใช่ความปลอดภัยของเขา ครูไม่ใช่ พ่อแม่ไม่ใช่ สิ่งที่ปลอดภัยสำหรับเด็กเมื่อเด็กอยู่ในน้ำเนี่ยก็คือ 1 ขอบสระหรือ 2 บันไดนะคะ เวลาที่พอเอาคูเปอร์ลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ยอมปล่อย 2 มือไว้ที่ขอบสระด้วยตัวเอง คือมือนึงเขาจะอยู่ที่ขอบสระ อีกมือนึงเขาจะคล้องคอครูเอาไว้ ก็คือวิธีการแก้ไขก็คือต้องทำให้เขาชินไปเรื่อยๆ ค่อยๆ เอามือเขาไปจับบนขอบสระ แล้วเราก็พยุงตัวเขาอยู่ด้านหลังนะคะ พอเขาเริ่มคุ้นเคยปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆปล่อยมือออก อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง แต่ว่าทำได้ภายในช่วงเวลา 5 วันเนี่ยทำได้แน่นอน ในส่วนที่2ที่คุณครูสอนก็คือการถีบขา นะ ไม่ว่าจะเป็นคว่ำหน้าแล้วถีบขาหรือว่าหงายหน้าแล้วถีบขานะคะ เพราะว่าสมมุติว่าเด็กเนี่ยจมลงไปอยู่ในน้ำแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขาถีบตัวขึ้นมาจากใต้น้ำได้เนี่ยก็คือการเตะขาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ครูเขาก็สอนให้เอามือจับขอบสระแล้วก็ให้ฝึกเตะขาไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ทำยากเย็นอะไรนะคะ ในส่วนของข้อ3ที่ครูสอนให้ทำก็คือ จับ คูเปอร์นะคะ นั่งที่ขอบสระแล้วก็ นับ 1 2 3 แล้วก็ใช้มือของครูเนี่ยดึงมือของคูเปอร์ลงมาในน้ำนะคะ พอลงมาในน้ำปุ๊บเนี่ยให้ลงไปคือให้ลงไปทั้งตัวเลยคือให้หัวลงไปด้วยนะคะ แล้วก็บอกให้คูเปอร์เนี่ยเตะขาคลิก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 ให้เขาลอยขึ้นมา พอเขาลอยขึ้นมาปุ๊บแล้วเนี่ย สิ่งที่คูเปอร์จะต้องทำด้วยตัวเอง แต่ว่าตอนที่สอนเนี่ยมีคุณครูช่วยอยู่คือให้เขาเป็นแบบสัญชาตญาณเลยคือเมื่อพอเขาขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเขาต้องหมุนตัวนะคะ เพื่อที่จะถีบตัวเข้าไปหาขอบสระด้วยตัวของเขาเอง แล้วก็ไปจบตรงที่เอามือแตะขอบสระเอาไว้เหมือนท่าแรกที่คุณครูสอนนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องยากนิดนึง เพราะว่า 1 เด็กอาจจะกลัวจะอยู่ในน้ำ มันมีหลายขั้นตอนก็คือตั้งแต่ลงมาหัวลงไปอยู่ในน้ำหมุนตัวถีบขาแล้วก็เพื่อไปแตะขอบสระให้ได้ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดนะคะ ยากที่สุดตรงที่ ช่วงแรกๆเนี่ยเราจะต้องช่วยคุณครูเนี่ยจะต้องช่วยให้เด็กเนี่ยหมุนตัวเพื่อไปเห็นขอบสระเพื่อเห็นวอลกำแพงนะคะ แล้วก็ถีบตัวขึ้น แต่ว่าพอทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันที่1วันที่2วันที่3เนี่ยเขาจะเหมือนแบบเขาจะคลิกอะเขาจะรู้วิธีการทำอันนั้นด้วยตัวของเขาเองนะคะ ผ่านมาจากการฝึกฝนทำซ้ำๆหลายๆครั้งนะคะ หลังจากผ่านไป3ข้อแล้วนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นการแบบ ดูพุชจนเกินไปสำหรับเด็กนะ ช่วงนี้เราก็อาจจะหา กิจกรรมคั่นนะคะ อย่างเช่น blow bubble ก็คือให้เขาเป่าน้ำมาเป่าน้ำเป็นแบบบูในน้ำนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นการช่วยให้เด็กไม่กลัวน้ำ ไม่กลัวที่จะเอาหน้าลงไปในน้ำ หรือว่าไม่กลัวที่จะแบบมีน้ำอยู่ถึงขนาดประมาณนี้ของใบหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณครูเขาทำคั่นเวลา หรือแม้แต่กระทั่งการเอาอีตุ๊กตุ่นตุ๊กตาทั้งหลายเนี่ยมาโยนเล่นในน้ำ แล้วก็เอาว่ายน้ำไปเก็บพี่ช้างกัน ว่ายน้ำไปเก็บพี่ปลาดาวกันอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็พอเสร็จจากเล่นสักพักหนึ่งก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ ก็คือการ ฝึกการไต่ขอบสระนะ ฝึกการตีขา การลงไปในน้ำ ถีบขาหมุนตัวเพื่อไปแตะขอบสระอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำมาตลอด 5 วัน นะ แล้วก็อย่างที่ 4 นะคะ ก็คือเรื่องการลอยตัว ลอยตัวนี่คุณครูเขาแกล้งบอกว่าให้นอนนะคะ เอาเดี๋ยวถึงเวลานอนแล้วเรามานอนหลับพักผ่อนกันดีกว่า เขาก็ปล่อยลอยตัวเหมือนกับแบบ float อะเอาหน้าขึ้นฟ้าหลังอยู่ติดน้ำนะคะ อันนั้นก็จะเป็นท่าที่แบบ คือถ้าเด็กสามารถ float อยู่บนน้ำได้ด้วยท่าเนี้ย หนึ่งคือเขาจะสามารถหายใจได้ตลอดเวลา แล้วเขาก็จะลอยได้อยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ครูสอน ตอนที่สอนวันแรกๆเนี่ย ครูเขาจะ บอกว่าให้ปล่อยขา ตั้งปล่อยแบบปล่อยไปเลยอะไม่ต้องตีขาหรือว่าไม่ต้องพยายามที่จะ ตะเกียกตะกายใดๆนะคะ โดยใช้มือช่วยให้จับขาเอาไว้ให้ขาตรง แล้วก็ใช้ตรงช่วงต้นแขนตรงเนี้ยพยุงตัวลำตัวเอาไว้นะคะ พอวันที่ 4 วันที่ 5 เขาก็ค่อยๆค่อยๆปล่อยออกจนเห็นว่าลูกเราเนี่ยสามารถนอนหงายท้องแบบนั้นได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่คุณครูเขาสอนนะคะ แล้วนั่นก็คือ 4 อย่างนะคะที่คุณครูสอนมาตลอด 5 วัน แล้วก็ทั้ง 4 อย่างเนี่ยสอนแล้วสามารถทำได้แน่นอนภายในเวลา 5 วันนะคะ เพียงแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องใจแข็งให้มากๆ เพราะว่ามันจะมีช่วงที่เหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่ามันพุชจนเกินไปลูกอาจจะงอแงได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบว่าสนุกเหมือนกับการไปเล่นน้ำกับพ่อกับแม่ มีพ่อแม่คอยให้กอดคอคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกคน เด็กวัยขนาดนี้ถึงแม้ว่าหลุดจาก 5 วันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วลูกสามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้ว แต่เด็กเล็กขนาดนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าปล่อยลูกเอาไว้ในน้ำโดยลำพัง พ่อแม่ควรจะอยู่ในน้ำกับลูกด้วยนะคะ ไม่อยากให้มีเหตุการณ์ใดๆไม่ดีเกิดขึ้น ตัว Tk เองเรียนจบมาแล้ว 5 วัน สิ่งที่ Tk จะ follow ต่อก็คือจะทำไอ้สเต็ปเหล่านี้ต่อไปกับลูกนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าต่อให้คูเปอร์เนี่ยจะสามารถ ว่ายน้ำได้ด้วยตัวเองแล้ว แต่ว่าวัยขนาดนี้เนี่ย TK จะอยู่ในน้ำกับลูกตลอดนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นิดนึงอย่าคิดว่าลูกเราเก่งแล้วว่ายน้ำแข็งแล้ว จะปล่อยให้เขาไปเล่นได้ด้วยตัวของเขาเอง TK ว่าเขายังนะเด็กเกินไปถึงแม้ว่าจะแบบ 5 6 7 ขวบแล้วยังจะต้องมีผู้ใหญ่คอยเป็นหูเป็นตาอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าให้การแนะนำของ TK เนี่ยเทิร์นไปเป็นสิ่งที่มันจะแบบมาต้องทำให้เราจะต้องเสียใจกันไปตลอดชีวิตนะคะ ความปลอดภัยของลูกเราสำคัญที่สุดเนาะ ก็คลิปในวันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ คูเปอร์ครับ คูเปอร์เหลือว่ายน้ำอีก2วันก็เสร็จแล้วนะลูก นี่ลูก อันนี้ในกระเป๋าคูเปอร์ กระเป๋าคูเปอร์มีของเล่นอันใหม่ด้วย เห็นไหม เดี๋ยวว่ายน้ำเสร็จแล้วหมามีจะเอาของเล่นอันใหม่ให้นะครับ เนาะ มีกับผ้าเช็ดตัว2ผืน มีหวี มีขนม นม ผ้าอ้อม เต็มที่ อ้าว พร้อมแล้ว คูเปอร์พร้อมยังครับ ไปเร็ว งอแงไม่อยากว่ายน้ำ อีก2วันก็เสร็จแล้วลูก มาเร็ว Let's get in the car. คูเปอร์ครับ พร้อมว่ายน้ำยังลูก ไหนใส่ goggle สิ Can you put goggle on? Is that how you do it?
I'm too big.
<laughs> Your head is too big now. I will put it on for you. Are you ready to go swim?
Go show people.
Go show people?
Yeah.
Show people what? Your new goggle?
Yeah.
Let's go swim. Are you gonna cry today? Huh? Is it possible that you're not gonna cry?
It's broken.
Hey, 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 mommy already fixed it.
Maybe.
Leave it alone.
It's broken.
Leave it alone. It's not.
It's broken.
I put it back. I put it back.
I'm gonna do it.
Cooper, sweetheart. Cooper, I love you.
I like you. I look.
Look what?
Open shoe.
I love you so much.
So much.
I love you so much.
I love you so much.
That's right.
I love you so much.
Wow. Just like a dinosaur. But let's go swim.
Yeah.
เปิดได้ไหมครับ อ้าว ออกมาแล้ว
It's the car.
<laughs> What kind of car is that?
It's clay.
ระหว่างรอคุณครู เนื่องจากว่าคุณครูมาสาย แล้วก็สระว่ายน้ำก็เข้าไม่ได้นะเนี่ย ประตูล็อก ก็เลยต้องมานั่งกันอยู่ที่ลานจอดรถ เหมือนกะเหรี่ยงตกยาก อ้าว เปิดสิลูก ไหนขอดูรถหน่อยครับ คูเปอร์โชว์รถหน่อยลูกแม่ หน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้รถของดอมหรือเปล่า ในหนังเรื่อง Fast and Furious Dom's Chevy หน้าตาเป็นแบบนี้ อ้าว แกะ sweetheart แกะลูกแม่
What's open?
Let's open ไหนแกะสิ ทำอะไรได้บ้าง ล้อมันหมุนหรือเปล่า รถเนี่ย เอาแกะ Can I help?
Yeah.
Yes, please.
Yes, please.
That's good boy. โอ้ แกะยากแกะเย็น แกะอันนี้แล้วยัง
What happened? Look.
ต้องมี screwdriver มาแกะเอาออกอีก เล่นไม่ได้อะดิเนี่ย ฮะไม่มี
It's car.
เอาแกะไม่ออกอ่ะ แม่แกะไม่ออกอ่ะ อดเล่นเลย เดี๋ยวกลับไปเล่นที่บ้าน คูเปอร์ say คูเปอร์ครับ ไหนพูดตามแม่ คูเปอร์ไม่หล่อแต่คูเปอร์ คูเปอร์พูดตามแม่ลูก คูเปอร์ไม่หล่อแต่คูเปอร์
Need help?
<laughs> ไหนเดี๋ยว I get it out for you. Said คูเปอร์ไม่หล่อแต่คูเปอร์
Banana.
น่ารัก หัดรู้จักถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะเราอ่ะ
Ooh, ah.
น่ารัก
Banana.
พูดภาษาไทยได้อีกเปล่า มานี่
Bunny.
มานี่
It's open.
What else you can say in Thai?
Car.
Car. <laughs> Whatever.
<laughs>